มีคนถามตลอดเลยว่า ลูกในท้องผู้หญิงหรือผู้ชาย ลองชวนคุณพ่อมาทายกันเล่นๆ ว่าจะมีสัญญาณอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูกัน อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ พอรู้ตัวว่าตั้งท้อง คนเป็นแม่ก็คิดนั่นนี่ไปเรื่อยเลยใช่ไหมคะ เราจะได้ลูกสาวไหมนะ หรือว่าเราจะได้ลูกชาย สมัยก่อนเขารู้ได้ยังไงว่าอุ้มท้องเพศไหน มาดูกันว่าเจ็ดความเชื่ออุ้มท้องลูกชายจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สดใสขึ้น มีน้ำมีนวล คุณแม่ที่สังเกตว่าช่วงกำลังท้องมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง สดใส ดูมีน้ำมีนวล ก็อาจทายได้ว่าคุณแม่กำลังตั้งท้องลูกชายอยู่ค่ะ นอกจากนั้นยังเชื่อว่าฮอร์โมนเพศชายทำให้ระหว่างที่ตั้งท้องนั้น คุณแม่มีผมที่ดกดำ เงางาม และเล็บก็ยาวเร็วขึ้นด้วยนะคะ สอง เจริญอาหาร สังเกตได้ว่าคุณแม่มักจะหิวบ่อย และทานอาหารมากขึ้น ซึ่งนอกจากความเชื่อของคนโบราณ ก็ยังมีการศึกษาที่พบว่า คุณแม่ท้องที่ท้องลูกชายจะต้องใช้พลังงานสูงกว่าคุณแม่ที่ตั้งท้องลูกสาว ทำให้คุณแม่หิวบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ สาม หน้าอกใหญ่ข้างเดียว คุณแม่ท้องลองสังเกตหน้าอกดูนะคะว่า มีข้างใดข้างหนึ่งโตกว่ากันหรือไม่ ถ้าหากข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้าย ก็อาจแปลได้ว่าเจ้าตัวน้อยที่กำลังอยู่ในท้องของคุณแม่เป็นเด็กผู้ชายค่ะ สี่ ท้องแหลม คนโบราณเชื่อว่า ถ้าท้องอยู่ในตำแหน่งต่ำ รูปทรงท้องแหลมจนยื่นออกมาเห็นได้ชัด ทายได้ว่าเป็นลูกชายค่ะ หากว่าท้องมีลักษณะมนๆ อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นไป เชื่อว่าจะได้ลูกสาว ห้า อัตราการเต้นของหัวใจ เชื่อว่าหากวัดอัตราการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์ที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที อาจหมายความว่าคุณแม่ได้ลูกชายค่ะ หก ลูกดิ้นแรง เชื่อว่าทารกในครรภ์เพศชายมักจะดิ้นเร็วและแรงกว่าทารกเพศหญิง สัปดาห์ที่ ยี่สิบ คุณแม่จะเริ่มรับรู้ถึงการดิ้นได้แล้ว ลองสังเกตกันดูนะคะ เจ็ด เท้าเย็น หากคุณแม่ท้องมีอาการเท้าเย็น ก็เชื่อกันว่าได้ลูกชายค่ะ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าคุณแม่ที่ท้องลูกชาย มักจะมีระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดีเท่าลูกสาว จึงทำให้เท้าเย็นได้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เช็คแล้ว บ้านไหนมีโอกาสได้ลูกชายกันบ้างไหมเอ่ย มาบอกกันบ้างนะคะคุณแม่ แต่อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น หากต้องการรู้เพศที่แม่นยำ แนะนำให้ทำการอัลตราซาวด์ในสัปดาห์ที่ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ เก้า เดือนนี้แม่ทุ่มเทสุดหัวใจ ให้ลูกปลอดภัยและแข็งแรง อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร